ชอบดินดิน
ลูกสาวไปไหนล่ะ ลูกสาวไปไหนแล้ว เนี่ยมาถ่ายรูปนะ
มืดเลยมืดจริง
มืดจริง
น้องเมย์เอ้ย
ตรงนี้ก็น่าจะปิดไฟ
ไปละ สนใจที่ไหนอ่ะน่ะ ลงเขาเลย
ลงเขาเลยถ้ามาวันถ้าทางจะสวย ตอนเย็นตอน4 โมง ได้อย่างเลยเสียอย่าง ได้ชมเรือหลวงก็ได้ชมที่นี่มืด เพราะว่าหน้าหนาวพระอาทิตย์ตกนี้ถ้าเป็นหน้าร้อน
你是这个这东那改改这个，这个卖地，我心地
เสียสิ่งเดียว
心地。
ต้องถ่ายกัน
เสียจัง
อืม